ระหว่างทองแดงกับนวะ ถ้าหากเราไปเจอในสนามหรือพี่จะซื้อเซียนเซียนบอกว่าเหรียญเนี้ยนวะ หรือเหรียญทองแดง มีวิธีการดูแบบนี้ เดี๋ยวผมจะส่องเหรียญทองแดงให้พี่ดูก่อนนะครับพี่ดูนะ นะครับทองแดงเนี่ยพี่ดูดีๆนะ ทองแดงเนี่ยผิวเขาเนี่ย จะเป็นผิวมะละเป็นรูพุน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 ตามเหรียญไหม นะผิวจะไม่เรียบตึง นะครับจะไม่เรียบตึงพี่ดูพื้นผิวเนี่ย อันเนี้ยถ้าบางคนบอกว่ามันก็เรียบนะพี่ไม่เรียบครับถ้าเปรียบเทียบกับนวะ อันเนี้ยที่ผมใช้ดูนะ เนี่ยดูที่องค์หลวงปู่ครับจะเป็นรูเป็นผิวมะละมะละเป็นรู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 เห็นไหม นะเป็นเหมือนผิวมะละผิวไม่เรียบตึงครับ นะแล้วถ้าเหรียญเนี่ยระหว่างนวะกับนวะกับทองแดงเนี่ยถ้าไม่เลี่ยมเนี่ยทองแดงจะหนากว่านวะ เนื้อเหรียญเนี่ยจะหนากว่านวะจะบางกว่า นะนี่แล้วดูนะนี่อันนี้คือทองแดงนะ นี่ผิวเขาจะแบบหยาบๆอย่างนี้ว่าผิวเหรียญจะหยาบกว่าอ่ะง่ายๆนะครับหน้าหลังเนี่ยจะหยาบกว่าพี่ดูนะ เนี่ย นะ เนี่ยจะหยาบกว่าพี่ดูนะ นี่ผมส่องให้ดูทั่วนี่เนื้อเนื้อเหรียญจะหยาบกว่าเห็นไหมอ่ะดูนะจะมีแบบเหมือนเป็นไม่เรียบอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมส่องนวะให้ดู เดี๋ยวผมส่องนวะให้ดู อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในการดูนะนี่นวะนะ องค์นี้นวะนะยิงเปอร์เซ็นต์มา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะให้ดูก่อน นี่หนึ่งจุดนี่นวะนะ หนึ่งจุดแปด นะนวะถือว่าเงินเยอะมากนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ผมบอกทองแดงว่า ถ้าอยู่ในเลี่ยมนะอันนี้ในกรณีอยู่ในเลี่ยมนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าทองแดงผิวแบบออกมะละมะละใช่ไหมดูนะนี่นะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเป็นแบบมะละมะละเห็นไหมอ่ะแล้วดูนวะ นวะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้อโลหะที่แข็งที่สุดในบรรดาเงิน ทองนาคทองแดงนวะเนี่ยเป็นโลหะที่เอามาทำพระเครื่องเนี่ยที่เนื้อแข็งแกร่งที่สุด แต่พี่ดูผิวดิ นี่นวะพี่ดูผิวนี่เรียบตึงจัดเห็นไหม ดูผิวเหรียญเนี่ยเห็นไหม นี่พี่ดูที่องค์หลวงปู่นี่เรียบเนียนเลย และพี่เห็นชัดๆนี่ครับกระแสวิ่งของนวะเนี่ยพี่ดู เนี่ยดูผิวเหรียญเรียบตึงครับเงามันเลยครับ นี่เส้นโลหะในการปั๊มนี่ชัดเจนครับวิ่งชัดเจนครับ นี่นะนี่นวะนะพี่ดูนะ นี่เรียบตึงครับอ่ะผมส่องทองแดงให้ดูอีกที เนี่ยพี่ทองแดงเห็นไหม เห็นไหมทองแดงผิวจะหยาบกว่าเห็นไหม เนี่ยฮะกระแสปั๊มจุดนี้ยังไม่มีเห็นไหม ก็จะเรียบเฉยๆแต่ก็ยังมีแบบว่าไม่ได้มี ไม่ได้มีเส้นเส้นกระแสการปั๊มโลหะเหมือนนวะ เนี่ยพี่ดูนะ นี่ครับ นี่นะเดี๋ยวนะหมายเมื่อกี้เห็นอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ นี่ครับเรียบตึงครับนี่ฮะ นี่ครับเรียบตึงครับ นะแล้วข้างหลังเนี่ยชัดเลย แล้วข้างหลังเนี่ยชัดเลยครับนี่พี่ดู เห็นไหม นี่เรียบตึงครับนวะนี่ นี่ครับ นี่นนี่ทองแดงเห็นไหม นี่ฮะ นี่กระแสกระแสโลหะยังไม่ค่อยเจอเลยครับแต่ถ้าเป็นนวะเนี่ยส่องปุ๊บเจอเลย นี่ฮะพี่ดูดิ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่มาเรียบตึงเห็นไหม เรียบตึงเห็นไหม นี่ทองแดงเห็นไหม บางคนเขาก็ดูฟอนต์ นะครับบางคนอีกตำราหนึ่งเขาก็ดูฟอนต์ ฟอนต์นวะจะเรียวเรียวกว่าเล็กๆกว่า นะเรียวเรียวเล็กๆกว่าตรงคำว่าเดือน นะเดือนนี้ใหญ่เห็นไหมเนี่ยทองแดงไหม นะตัวฟอนต์จะดูหนาดูใหญ่กว่าแต่ถ้านวะเนี่ย ฟอนต์จะดูเรียวเล็กกว่าเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเรียวเล็กกว่าเห็นไหม นะครับ เนี่ยถ้านวะถ้าทองแดงเนี่ยพี่ดูนะ เห็นไหมตัวหนังสือจะดูใหญ่กว่าปะ เนี่ยแทบจะทุกฟอนต์เลยครับ นี่ตำราหนึ่งนะสำหรับไปเจอพระที่เลี่ยมนะ แล้วพี่ดูนวะครับจะเลี้ยวกว่าเล็กกว่าครับ นี่ครับจะเลี้ยวกว่าเล็กกว่า นี่อีกตำราหนึ่งในการดูนะ นะสรุปก็คือ ถ้าเราไปเจอพระ ที่อยู่นอกเลี่ยมอ่าไม่ได้อยู่ในเลี่ยมก่อน ไม่ได้อยู่เลี่ยมพลาสติกเลี่ยมทองเลี่ยมเงินอะไรแล้วแต่นวะเหรียญจะบางกว่าไม่ว่าจะเป็นห้าจุดหรือไม่ห้าจุดถ้าเป็นนวะเหรียญจะบางกว่าทองแดง นะครับแต่ถ้าอยู่ในเลี่ยม ให้พี่สังเกตที่เนื้อโลหะเป็นสำคัญ นะครับ โลหะทองแดงจะมีความ นะมีความหยาบมีความฟูกว่านะครับผิวมะละนะครับจำว่าผิวมะละไม่เรียบแต่ถ้าเป็นนวะเนี่ยผิวจะเรียบจะตึง ครับสวัสดีครับพี่กุศลครับ พี่กุศลสวัสดีครับ สวัสดีครับถ้าเป็นนวะนี่ผิวจะเรียบจะตึงนะครับมีเส้นกระแสการปั๊มโลหะวิ่งชัดเจนหน้าหลัง อ่าแล้วก็ฟอนต์นะครับฟอนต์นวะจะเรียวเล็กกว่าฟอนต์ทองแดงจะดูหนาดูอ้วนกว่า นี่สรุปให้ฟังนะนะฮะขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่ให้ผมแนะนำนะว่านวะกับทองแดงดูยังไงอันนี้ผมใช้ดูจริงนะครับ อันนี้ผมใช้ดูจริงเลยนะครับ นะผมดูจริงเนี่ยบางทีโต๊ะไปโต๊ะแดงเนี่ยพี่จะมายิงเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแต่ถ้าทางที่ดีอ่ะถ้าพี่ไม่ใช่เซียนอันนี้ผมพูดเบื้องต้นก่อน แต่ถ้าพี่ให้ที่ดีอ่ะพี่ไปยิงโลหะได้เดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทใบหนึ่งก็ยิงออกมาได้เนี่ยนวะ นวะเนี่ย นี่ครับ นะครับ นะครับค่าครูไม่ต้องยกนับเท่าไหร่ นี่ เนี่ยครับถ้าถ้าทองแดงเนี่ยผมให้ดูนะเวลาเวลาอ่านค่านะสมมติครับได้ครับพี่แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยสมมติถ้าพี่ไม่ใช่เซียนพี่ร้องเลยครับขอเลยครับอ่ะในเมื่อถ้าผมซื้อเป็นนวะพี่ไปตรวจสอบโลหะให้ผมหน่อยแม้แต่พี่จำผมไว้นะ แม้แต่เขาบอกว่าห้าจุดหลังแตกนวะตรงบล็อกพี่ก็ต้องขอใบยิงเปอร์เซ็นต์ พี่ต้องขอใบยิงเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้นะเขาจะด่าผมป่ะเนี่ยแต่ว่า <laughs> ไม่เป็นไรให้พี่ๆแล้วกันถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ด้วยความรักและห่วงใยนะถ้าพี่จะซื้อเขาบอกว่าเนี่ยนวะตรงบล็อกเลยนู่นนี่นั่นเลยยังไงก็นวะผมคืนเต็มผมการันตีพี่บอกผมขอใบยิงเปอร์เซ็นต์ ผมขอใบยิงเปอร์เซ็นต์อย่างเดียว ถ้านวะเนี่ย ทองแดงจะเนี่ย copper เนี่ย ซี ยู จะอยู่ประมาณเก้าสิบ
เซียนมากเซียนครึ่งหนึ่งเกลียดเกลียดตกนะ
นะครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดอยู่แบบนี้แต่ถ้าเป็นทองแดงเนี่ยตัวอื่นจะไม่มีขึ้นเลย จะมีขึ้นเหมือนกัน อย่างเงินน่ะก็จะขึ้นอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดสอง จุดห้า นะ นวะเนี่ยเขาใช้เกณฑ์ว่าต้องเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเว็บจีบัตรสมาคมแม้แต่วัดประดู่ถ้าพี่มีใบยิงเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ไปเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาถึงจะออกให้เป็นนวะแต่ถ้า ออกจะห้าจุดหลังแตกจะตรงบล็อกหน้าแตกหลังแตกถ้าเปอร์เซ็นต์เงินไม่ถึงหนึ่งก็ถือว่าเป็นทองแดงบล็อกนวะ นะพี่นะอันนี้เก็บความรู้นะแต่เขาจะด่าผมเปล่าไม่รู้นะเซียนแต่ว่าแต่ว่าผมก็ถือว่าบอกให้แล้วกันนะ เอาเป็นวิทยาทานนะพี่นะอันนี้นี่บอกให้เลยนะ อันนี้จากใจนะไม่ได้ว่า ต้องการสิ่งใดเลยนะพี่ถามมาผมก็เลยบอกหมดเปลือกวันนี้นะครับนะครับย้อนดูคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปอันนี้ลงในลิสต์ด้วยนะอ่ะขอบคุณพี่ๆนะครับ องค์นี้นะพี่ เมื่อกี้นำที่
สี่แปดห้าร้อย
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย พี่ผมขออีกสองเคาะ ทองทำมาสองหมื่น พระป่า